ช่วง Singha World of Speed
หลังเผชิญสถานการณ์สุดพลิกผันในศึก TSS The Super Series by B-Quik 2025 Race ที่ 6 จนทำให้รถแข่ง Honda NSX GT3 หมายเลข 12 ของสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ที่ขับโดยปิติพิรมภักดี และกันตศักดิ์กุศิริ ในฐานะแชมป์เก่ารุ่นซุปเปอร์คาร์ GT3 มีคะแนนไล่หลังรถแข่งหมายเลข 18 จาก AAS Motorsport อย่างไรก็ดีทั้ง TP12 และ Superbank ยังคงตั้งเป้าที่จะกลับมาป้องกันแชมป์ GT3 ให้ได้ในช่วง 2 สนามสุดท้ายที่จะมีการชิงชัยอีก 4 race โดยผลงานชิ้นเอกของรถแข่งสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์หมายเลข 12 ในการแข่งขันสนามล่าสุดที่เซปังประเทศมาเลเซีย คือการไล่อันดับกลับมายืนโพเดียมอันดับ 2 ได้สำเร็จในการแข่งขัน race ที่ 5 หลังปิติได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 2 ก่อนส่งไม้ต่อให้กับกันตศักดิ์ในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งแม้กันตศักดิ์จะเสียอันดับในช่วงออกจาก pit แต่ก็สามารถไล่แซงคู่แข่งกลับมาอยู่อันดับ 2 ได้สำเร็จเมื่อจบการแข่งขัน 60 นาทีขณะที่ใน race ที่ 6 ปิติพิรมภักดี ประคองรถภายใต้ยาง slick เข้าเส้นชัยอันดับที่ 6 เก็บเพิ่ม 8 คะแนนสำคัญ พร้อมรักษาโอกาสในการลุ้นแชมป์ GT3 ในช่วง 4 race สุดท้าย โดยหลังผ่านการแข่งขัน 3 สนาม 6 race รถแข่งสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์หมายเลข 12 ทำแต้มไล่จี้ AAS Motorsport 7 คะแนนเท่านั้น โดยศึก TSS สนามต่อไปจะยังคงแข่งขันกันที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียในช่วงวันที่ 20-21 กันยายนนี้